พาดหัวข่าววันนี้ ตรวจสลากออมสินพิเศษดิจิทัล หนึ่ง ปี ประจำงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกสาม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ
มาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่ บ๊อบบี้ Channel มี สอง ช่องทางการติดตามรับชม บ๊อบบี้ Channel YouTube บ๊อบบี้ Channel Fanpage ครับ ทักทายคุยกันได้สำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านกราบสวัสดีครับ สวัสดีผม บ๊อบบี้ Channel นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม
ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ บ๊อบบี้ Channel ด้วยนะครับ